ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ วันนี้ก็จะมาแจกแอดออนซื้อขายนะครับกำหนดได้นะ อันดับแรกก็เอาไอเทมตัวนี้มา เนี่ยตัวนี้มา แล้วก็ แท็ก ss add admin ปึ๊บเดี๋ยวกดผิดอัน แล้วก็มาต่อที่อันนี้นะ กำหนดของซื้อนะ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดเพิ่มไอเทมนะฮะ แล้วก็ใส่ชื่อไอเทมโชว์นะ สมมุติผมจะใส่เป็นใส่อะไรก็ได้นะ เป็นไอเทม1นะ วันนี้ อันนี้เป็น ID นะ ต้องใส่ให้ถูกนะ ขนมปังแล้วกัน ราคาเป็น100นะ แท็กของ NPC ก็ shop 1นะ shop 1นะ แล้วก็ texture เป็นปึ๊บเบสอันนี้ชื่อ item show อันนี้เป็น ID นะ ใช้ให้ถูกนะ อันนี้เป็นราคา อันนี้เป็นแท็กของ NPC ที่จะกดขึ้น UI นะ อันนี้เป็น texture ก็ submit ไป แล้วก็เอาเป็นตัวอะไรก็ได้นะ แล้วก็ยิงใกล้ๆนะ แล้วก็กดตรงนี้ นี่ ใส่ไปปึ๊บให้ถูกนะ กับอันที่เรา นี่ก็จะขึ้นมาวันนี้ อันที่เราแท็กอันเนี้ย อันที่เรากำหนดในเนี้ย ให้มันตรงกัน เนี่ย เดี๋ยวมาลองเพิ่มอีก ผมซื้อเป็น Apple ไม่ผิด Apple Minecraft Apple ราคา 100 1,000 นะ Shop 1 Texture Item of Apple มาลองดูก็จะขึ้นมาในเนี้ยต่อไปเป็นแยกตัวนะ แบบ2ตัวอะไรเนี้ย ก็เดี๋ยวลองเพิ่มกัน เอาเป็นอะไรดี Slime Ball Minecraft Slime Ball ราคา 999 shop 2แล้วกันนะ Texture Item Slime Ball เดี๋ยวมาเพิ่มตัวนี้กัน ให้เป็น shop 2จะขึ้นมาประมาณนี้ แยกตัวประมาณนี้เลย ต่อไปก็เป็นขาย เรามากำหนดกัน ดี diamond แล้วก็ Minecraft Diamond ราคา ขายได้10 sell แล้วกัน sell 1 Texture Item Diamond แล้วก็ใส่ MC มาหน่อย เพิ่มมาอยู่ใกล้ๆกดเดี๋ยว ใกล้เกิน เป็น sell 1ก็ขึ้นประมาณนี้ ก็แยกตัวได้เหมือนกันนะ ต่อไปมาซื้อดูเดี๋ยวเพิ่มสกอร์เงินก่อน ก็เพิ่มมาแล้วเงิน มาลองซื้อกัน อันนี้เป็น ขนมปังชื่อไอเทม100นะ ก็ซื้อไป2อัน ก็จะประมาณนี้2อัน ถ้าเงินไม่พออะไรเงี้ยก็ซื้อไม่ได้ เช่นเนี้ย ซื้อไม่ได้ ต่อไปเป็นแอปเปิล ซื้อ4อันแล้วกัน ก็ลบ 4,000 นะ ก็ได้มา4อัน ต่อไปเป็น slime ball ซื้อ1อัน ก็จะได้1อัน ก็มาต่อกันที่ขายไอเทมนะ โอ้โห ราคา diamond ราคา10นะ ลองขายกัน ตอนนี้ผมมี64นะ ลองขายไป65มันก็ไม่ได้นะ ก็6ขายไป10อันก่อน ก็จะได้เงินมา100เหลือกี่อัน54ก็ขายหมดเลย ตัวนี้ ต่อไปเป็น แก้ไขไอเทมนะของซื้อ ผมจะแก้ขนมปังนะ เดี๋ยวลืมเปลี่ยนภาษา เบรก เข้าไปดู ก็เป็นเบรกแล้ว โอเค เป็นลอง แก้เป็นแอปเปิลราคา1ก็จะ1นะ ตอนนี้ ต่อไปเป็น ไม่ ต่อไปเป็นลบ ลบ ผมจะลบแอปเปิลออกนะ ก็จะออก โอเค ต่อไปมาลองแก้ของขาย เปลี่ยนราคาให้เป็น100แล้วกัน แล้วลองขาย 10 อันก็จะได้ 1,000 นะ แล้วมาลอง ลบกัน อันนี้ก็จะเป็นบอกไอเทมนะที่วางขาย ลบออกแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็จะประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปครับ